มานี่ก็ปลูกเตยมาสี่ปีแล้วล่ะก็เลยมาพ้อวีแพนต้านี่
จ้ะได้ได้ได้ขีดจักเทือแล้วค่ะ ขีดเตย
นี่ผมหัวได้ขี่เลย สองเทียนี่ครับ
สองเทือแล้วแล้วผลเป็นไดค่ะ
โอ้ผมว่าสุดยอดเลยครับ
พอใจ มันเป็นไดค่ะ
ใบไง
ใบ ใบใหญ่
ใบไงเขียวใบตั้ง
ใบเขียวค่ะ
ครับ
ใบใหญ่ใบดกใบตั้ง
ครับ
อืม
ครับแต่ก่อนแต่ก่อนนี่ผมเคยยอมรับพวกไอ้
เป็น
พวกไอ้ปุ๋ยใบทั้งใบเลยผมว่ามันมันเป็นลักษณะแบบว่า มันเกินความเป็นจริงนะมันหน่อยๆหนึ่งยังคือที่ได้ปริมาณอย่างหลายแท้สินี่
ค่ะ
ผมเลยมาลองเบิ่งว่า ผมเลยลองเปิดใจเบิ่งเอ๊ะมัน มันรสดีอีหลีไหม
ค่ะแพงบ่ค่ะ
มันดีอีหลีครับ
สำหรับฮอนี่แพงบ่
ราคากับบ่แพง
บ่แพงเนาะ
มันมันมันคุ้มครับ มันคุ้ม
ไม่คุ้มอืมค่ะค่ะ
คุ้ม
จ้ะ
ต่อกับปุ๋ยพวกเขาที่เฮาหว่าน น้ำไผ่น้ำหน้าน่ะ
ค่ะค่ะอ่า
ลองขีดเข่า
ไปปุ๋ยเขาปุ๋ยหยังสิปีหนึ่งก็เป็น
ค่ะ
หาว่าพันเป็นหมื่นเหมือนไหมครับ
อืมค่ะค่ะ
คันเรามาใส่ตัวนี้นี่
อัน
ผมว่านี่ โอ้สีสีลดต้นทุนลงหลายครับ
โอ้ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะอยู่สวนนี่
ครับครับ
ปลูกต้นย่างปลูกกล้วยปลูกหยางขีดแล้วนี่อันนี้เด้อค่ะต้นย่างมันสิ
ครับครับ
มันสิแตกยอดแตกหยัง ใบใหญ่ขึ้นค่ะ
กล้วย
กล้วย
กล้วยต้นข้าว
ข้าว ข้าวค่ะอ่าขอบคุณหลายๆค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับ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 